ประเด็นต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดคุยในเรื่องของ ฟาบิโอ กวาตาราโรนะครับปัจจัยแห่งชัยชนะของกวาตาราโรและการสัมภาษณ์หลังการแข่งขันของเขาเนี่ยเขาพูดว่ายังไงบ้าง กวาตาราโรอย่างที่เราทราบดีนะครับในช่วงออกตัวเนี่ย เขามีปัญหาคือ เอาง่ายๆคือมันไปสกิฟาบิโอ กวาตาราโร ร่วงลงไปอยู่ในอันดับห้า หลังจากนั้นครับกวาตาราโรเองก็ ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขยับขึ้นมา ไต่ขึ้นมาหลัง พอเข้าสู่ก่อนที่จะกลาง race เนี่ยกวาตาราโรไล่แซงทั้งซาโก้ได้ ไล่แซงอเล็กซ์รินได้แล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้นำได้สำเร็จหลังจากนั้นครับ ช่วงท้าย race เนี่ยกวาตาโรบอกว่าเขามี race pace ที่ดีมากๆดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เขามั่นใจและก็สามารถจบการแข่งขันด้วยอันดับที่หนึ่งได้อย่างไร้ปัญหา การแข่งขันสนามนี้คล้ายๆกับที่โดฮานะครับซึ่งเป็นสนามที่สองเป็นสนามที่ผ่านมา กวาตาโรออกสตาร์ทไม่ดีเหมือนกันนะครับเขาค่อยๆไล่เก็บขึ้นมาไล่เก็บขึ้นมาเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยกวาตาโรบอกว่า จุดสำคัญเลยที่มันเปลี่ยนไปมากที่สุดก็คือเรื่องของ mindset หรือว่าทัศนคติของเขาเองนะครับกวาตาโรจบ race นี้ด้วยการเป็นผู้ชนะนะครับเหนือฟรานเชสโกบันดายานักบิดอิตาเลียนจากดูคาติเลโนโวทีมอยู่ถึง สี่จุดแปด วินาที นะครับและแน่นอน เมื่อจบการแข่งขัน race นี้ พร้อมๆกับที่โยฮันซาโก้นั้นพลาดล้มไปนะครับก็เลยทำให้ ทางด้านของกวาตาโร่นั้นขึ้นเป็นผู้นำบนตารางแชมเปี้ยนชิพนะครับมีคะแนนเหนืออันดับที่สองถึงสิบห้าแต้มนะครับหลังจากที่ผ่านการแข่งขันสิบสาม สามสนามแรก เอ่อ ถ้าเราย้อนไปดูปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า กวาตาราโร่เนี่ยเจอปัญหาหนักมากกับการแข่งขันที่ Portimao นะครับเขาทำได้ดีที่สุดแค่จบการแข่งขันในอันดับที่สิบสี่ และแน่นอนว่าเมื่อเดินทางมาถึง Portimao นะครับที่โปรตุเกสปีนี้เนี่ย เราเห็นได้ชัดเจนเลยว่า กวาตาราโร่ปรับปรุง ผลงานของตัวเองปรับปรุงวิธีคิดของตัวเองและแน่นอนว่า รถแข่งยามาฮ่าก็ได้รับการปรับปรุงเช่นเดียวกัน แต่เมื่อย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไปในช่วง Pre-season Test เนี่ยฟาบิโอ กวาตาราโรเองเขาก็ยอมรับนะว่าเขากังวลมากกับการแข่งขันที่ Portimao นะครับว่าเพราะเป็น track ที่มีการยึดเกาะน้อยมาก ซึ่ง ปีที่แล้วเนี่ยรถแข่งยามาฮ่ามีปัญหาแต่ว่าในปีนี้เขาก็ข้ามผ่านมาได้โดยที่คว้าชัยชนะมาครองนะครับ กวาตาโรนะครับบอกว่า เอ่อเขาเองเนี่ยเขารู้สึกเหมือนการทำงานทุกอย่างมันย้อนกลับไปเหมือนตอนที่เขาเป็น rookie นะครับ เหมือนตอนปี สองพันสิบเก้า เลย กวาตาโรบอกว่า พอเขาเลิกบ่นเลิกหงุดหงิดนะครับเลิกวิจารณ์รถแข่งของเขาเองเนี่ย มันก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะโฟกัสกับการทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับ และแน่นอนนะครับกวาโตกวาตาโรเองก็ยกเครดิต ให้กับรถแข่ง เอ็ม วัน ด้วยว่าสามารถทำงานในสนาม อัลกาฟ International Circuit ได้เป็นอย่างดีนะครับ กวาตาโรบอกว่า รถแข่งของเขาเนี่ย การ set up ต่างๆหรือว่าชิ้นส่วนต่างๆนะครับมันเหมือนกับที่เขาใช้ลงทำการแข่งขันที่กาตาร์เลยนะครับ กวาตาโรบอกว่ารถเอ่อเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายเลยนะครับของรถแข่งลง track ที่นี่นะครับที่ Portimao ด้วยรถแข่งแบบเดิมมีการเปลี่ยนแปลงแค่เล็กน้อยนะครับก็แค่เรื่องแบบ set up ให้มันเข้ากับสนาม เอ่อนอกจากนี้เนี่ย ตัวเขาแล้วก็ทีมงาน ก็ไม่ได้ไม่ได้ตั้งคำถามนะไม่ได้แบบพอมาถึง Portimao ปุ๊บ ก็จะคิดที่จะเปลี่ยนแปลงนู่นนี่ของรถเลยนะครับเขาบอกว่านี่คือจุดที่ทำให้ตัวเขาและทีมงานนะครับรู้สึกเหมือนว่าย้อนกลับไปเหมือนตอนที่เขาอยู่ในปี สองพันสิบเก้า คือตอนที่เป็น rookie คือไปถึงสนามไหนก็เอารถในแบบที่เคย set up ไว้ไปทำงานก่อนลงไปดูไปทำงานแต่ปรากฏว่า ถึงแม้จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับเป็นรถแข่งที่ มีการ setting แล้วมีอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนที่กาตาร์ แต่กลายเป็นว่า พวกเขากลับสร้างผลงานได้ดีครับ กวาตาโร่ชี้ให้เห็นนะครับว่าสนามที่กาตาร์กับ Portimao เนี่ย track character ต่างๆของ track นะครับรวมถึงการยึดเกาะเนี่ยสำคัญมากมันแตกต่างกันแบบ อย่างสิ้นเชิงเลยอะแต่กวาตาโร่บอกว่าแต่ท้ายที่สุด รถแข่ง ที่ set up แบบเดียวกันกลับสามารถทำผลงานที่ดีได้ นี่คือจุดที่ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมองว่า รถแข่ง เอ็ม วัน กำลังไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะครับและก็ตัวเขาเองก็ค่อนข้างมั่นใจว่า เอ็ม วัน สองพันยี่สิบเอ็ด แชสซีตัวใหม่นี้นะครับจะไปได้สวยในทุกๆสนาม ซึ่ง แน่นอนแหละนะครับกวาตาโร่บอกว่า ในทุกสนามเนี่ยเขาก็อาจจะต้องเจองานยากอยู่แล้วแต่เขาก็คิดว่า เจองานยากแต่ ด้วยศักยภาพที่แสดงให้เห็นนะครับว่า แสดงให้เห็นว่า จากกาตาร์ กับ track ที่มีความแตกต่างอย่างมากเนี่ยเดินทางมาที่ Portimao เนี่ยรถของพวกเขายังทำทำผลงานได้ดีดังนั้นเนี่ย track ที่มันแตกต่างกันมากๆพอเดินทางไปสู่สนามต่อๆไปกวาตาโร่เองก็มั่นใจว่า เอ็ม วัน เนี่ยจะสามารถทำผลงานได้ดี ทีนี้กับเรื่องที่ทุกคนถามนะครับว่า กวาตาราโร่เนี่ยเข้าพบจิตแพทย์จริงไหมนะครับแล้วก็มันส่งผลอะไรกับตัวเขาบ้างนะครับกวาตาโร่ออกมายอมรับนะครับว่าความแตกต่างที่มีมากที่สุดสำหรับการแข่งขันที่โปรตุเกสกรังปรีระหว่างปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด และปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็คือทัศนคติของเขาหรือว่าพื้นที่ทางความคิดของเขานั่นเองครับซึ่งเขาก็ยอมรับนะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเขาเองเหมือนกับเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอะ กวาตาโร่บอกว่ามันแน่นอนอยู่แล้วนะครับเมื่อคุณชนะสองสนามติดต่อกัน ด้วยความได้เปรียบเหนือคู่แข่งนะครับระยะห่างกว่าสี่วินาทีนะครับ คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งแล้วแหละเราโอเคแล้วเราเก่งแล้วนะครับ ก็จะคิดว่า เนี่ย เราเหนือคนอื่นนะครับแต่กวาตาโร่เองตอนนี้เขาก็บอกว่า เราต้องไม่ลืมนะครับว่า คนอื่นๆก็กำลังทำงานหนักเพื่อที่จะเอาชนะคุณเช่นกัน ดังนั้นเนี่ย กวาตาโร่ก็เปลี่ยนวิธีคิดนะครับเป็นคนละคนเขาบอกว่าเขา เปลี่ยนมาโดยที่ไม่ได้มอง ว่าตัวเองขึ้นเป็นผู้นำบนตารางแชมเปี้ยนชิพแต่กลับมามองว่าจะต้องทำงานยังไงให้ดีในทุกๆสนามนั่นเอง เอ่อ กวาตาโร่นะครับก็ยอมรับนะที่หลายๆคนคือมันเป็นจุดหนึ่งแหละที่ทำให้ตัวเขานั้นโดนวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ เอาง่ายๆตอนนี้คือไม่ว่าข่าวไหนหรือการให้สัมภาษณ์ใดๆนะครับของกวาตาโร่ออกมาก็จะมีแฟนๆจากทั่วโลกหรือแม้กระทั่งในประเทศไทยเองก็ตามเข้าไปแขวะว่าเอ้ย ขี้โม้นะครับหรือขี้คุย หรือว่าที่แชมป์โลกแต่กลายเป็นตกบัลลังก์แบบ ผลงานดูไม่ได้เลยในปีที่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ครับกวาตาโร่เองก็บอกว่าที่เคเรสเนี่ยปีที่แล้วเขายอมรับว่า เขาเคยคิดนะ ตอนที่คว้าแชมป์ได้สองสนามติดต่อกันเขาบอกว่าแบบมันว้าวมากนะครับ เอ้ยตอนนี้เราเป็นจ่าฝูงเว้ยนะครับนั่นแหละคือสิ่งที่แตกต่างนะครับตอนนี้ตัวเขาเองเปลี่ยนไปเป็นคนละคนนะครับเขาไม่คิดแบบนั้นแล้ว เขาเปลี่ยนมา ไม่มองถึงตารางคะแนนสะสมใดๆทั้งสิ้น กลับมาโฟกัสที่การทำงานในทุกๆเรสนะครับพอจบสนามนี้ก็มองถึงสนามต่อไปไม่ได้มองข้ามช็อตไปถึงนู่นเลยครับบาเลนเซียแบบนี้กวาตาโร่บอกว่าวิธีคิดเขาเปลี่ยนไปมาก นอกจากนี้เนี่ยตัวของกวาตาโร่ครับก็บอกว่า เขาเองเนี่ยไม่เคยอยู่ในตำแหน่งผู้นำบนตารางแชมเปี้ยนชิพมาก่อนนี่คือย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับดังนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับสำหรับตัวเขาก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้หลายๆอย่าง ในปีที่แล้วมันถาโถมเข้าหาตัวเขาเอง นะครับดังนั้น ในช่วง Pre-season Test ช่วงที่พักฤดูกาลปีที่ผ่านมาหลังจากที่ตัวเขาเองบอบช้ำจากการแข่งขันมากนะครับเขาก็ได้ เข้ารับคำปรึกษานะครับเข้ารับการบำบัดจากนักจิตวิทยานะครับ และแน่นอนว่าการทำงานกับนักจิตวิทยาของฟาบิโอ กวาตาโรได้ผลอย่างชัดเจนนะครับ ตัวเขาเองเขารู้สึกได้เลยว่าแบบทดสอบที่นักจิตวิทยามอบให้เขามาทำนะครับแล้วก็พยายามฝึกตัวเองเปลี่ยนวิธีการคิดก็เลยทำให้กวาตาโร่นั้นเปลี่ยนมาเป็น อีกคนหนึ่งอย่างที่เราได้เห็นครับ นอกจากนี้จุดสำคัญเลยนะครับที่กวาตาโร่บอกถึงชัยชนะนะครับปัจจัยที่เขาคว้าชัยชนะที่ Portimao นะครับ คือ ในวันแรกนะครับในวันแรกช่วง เอฟ พี ทู เนี่ยเขาบอกว่าเขาจำลอง race ด้วยการใส่ยาง medium ที่ล้อหลังนะครับ แต่เขารู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอเมื่อผ่านการ ผ่านรอบ เอฟ พี ที นะครับเข้าสู่ เอฟ พี โฟร์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่วงที่พวกเขาจะได้ทดลองใช้ Tire Choice หรือว่าการ เลือก option ของยางนะครับกวาตาโร่ตัดสินใจลองใช้ยาง hard วิ่งดู นะครับตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาก็ลองตาม คนที่เคยทำนะครับนะครับนั่นก็คือทางด้านของนักแข่ง เค ที เอ็ม แน่นอนว่าเมื่อลองเปลี่ยนมาใช้ยางหลังเป็นยาง hard กวาตาโร่บอกว่า grip มันเปลี่ยนฮะ เขาตอนแรกเนี่ยเขากลัวว่าถ้าใช้ยาง hard เนี่ยช่วงแรกๆเขาจะไม่สามารถที่จะขี่ได้แต่เมื่อเขาลองใช้ยาง hard ในช่วงของ เอฟ พี โฟร์ ในการจำลอง race กวาตาโร่ก็ชี้ชัดเลยว่านี่แหละคือ Tire Choice ของพวกเขาคือ option ที่จะต้องใช้สำหรับการแข่งขัน และตัวเขาเองก็สามารถที่จะฝ่าฟัน race มาได้ด้วยการคว้าชัยชนะไปครอง ก็ถือเป็น หนึ่งในปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับสำหรับฟาบิโอ กวาตาโร สิ่งหนึ่งเลยนะครับ ปีนี้เนี่ยรถแข่ง เอ็ม วัน ของ Yamaha อย่างที่เรา พูดถึงมาตลอดว่าแชสซีใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมัน มีความแข็งมาก แชสซีแข็งและก็เบาขึ้นนะครับเบามากนักแข่งเนี่ย ต้องมีวิธีการขี่สองแบบเลยนะครับ อย่างแรกเลย ทั้งทั้งวิธีการขี่และวิธีการทำงานของทีมงานนะครับ การ set up นะครับการ set up เพื่อการ qualify จะต้องทำให้รถนั้นสามารถไปสู้กับโค้งแล้วก็นักแข่งก็ต้องใช้ ทักษะของตัวเองสูงมาก ขี่แบบดุดันและก้าวร้าว แต่เมื่อเข้าสู่ race นะครับ setting จะเปลี่ยนไป วิธีการขับจะต้อง นุ่มนวลลงกว่าเดิม เพื่อที่จะรักษา race pace ตั้งแต่ต้น race ไปจนจบให้ได้ นี่คือสิ่งที่ตอนนี้เนี่ยฟาบิโอ กวาตาราโรนั้นหาเจอนะครับใน สอง สนามติดต่อกัน แล้วก็ช่วยให้ยามาฮ่าคว้าชัยชนะ ตั้งแต่สนามที่หนึ่งนะครับกาตาร์กรังปรีจากผลงานของมาริกเบียเลส สนามที่สองโดฮากรังปรีกวาตาราโรและสนามที่สาม ก็เป็น Yamaha เอ็ม วัน อีกนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ย Yamaha นั้นขึ้นนำเป็นจ่าฝูงทั้งประเภททีมนะครับของ Monster Energy Yamaha MotoGP รวมไปถึงประเภทผู้ผลิตนะครับรถแข่ง เอ็ม วัน เนี่ยก็นำโด่งเลย และแน่นอนว่ากวาตาราโรที่ชนะ สอง สนาม ก็ขึ้นนำบนตารางแชมเปี้ยนชิพด้วย นั่นแสดงให้เห็นถึง การทำงานที่มีความคืบหน้าหลาย ๆ อย่าง แต่สำหรับนักบิดยามาฮ่าคนอื่น ๆ ค่อนข้างที่จะสวนทางกันนะครับ มาริก เบียเลสเนี่ยเขากังวลมากตลอดทั้งสุดสัปดาห์เลย ก็จริงๆเบียเลสเนี่ยไม่ไม่ได้เพิ่งจะกังวล เมื่อเดินทางมาถึงที่ Portimao นะครับเบียเลสบอกว่าตัวเขาเองเขาก็กังวลมาตั้งแต่ ก่อนที่จะเดินทางมาที่นี่แล้ว เขาบอกว่าปัจจัยต่างๆที่ ทำให้พวกเขาผลงานดีที่กาตาร์เนี่ยมันจะไม่สามารถนำมาใช้ได้ในสนามอื่นๆ เพราะว่าที่กาตาร์มันเป็นสนามที่มี grip สูงมาก แล้วก็ทำให้ รถแข่งยามาฮ่านั้นทำผลงานได้ดีนะครับ แต่เมื่อเดินทางมาที่ Portimao ปีที่แล้วเบียเลสก็ผลงานไม่ดี ปีนี้เขาเองกังวลมากว่าผลงานจะไม่ดี แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นครับ ออกตัวไม่ดีครับเบียเลสเนี่ย คือมีปัญหาตั้งแต่รอบ qualify ขี่หลุด track limit แบบที่ตัวเขาเองก็เจ็บปวดนะครับ แล้วก็พอออกสตาร์ท race จาก grid ที่ สิบสอง มันยาก ออกสตาร์ท race ด้วยยาง hard ผมเชื่อว่าเบียเลสเนี่ย น่าจะมีปัญหาในเรื่องช่วงแรกที่ grip ของยางมันยังไม่มานะครับ พอออกตัวไม่ดีเบียเลสตกไปอยู่อันดับสุดท้าย อยู่อันดับ ยี่สิบ เลยนะครับ แล้วกว่าจะไล่ขึ้นมาได้เนี่ย ข้างหน้าก็ลงมันเยอะกว่าที่ grip ของยาง hard ของเขาเนี่ยจะมาเนี่ย เบียเลสเองก็ต้องใช้เวลาไปกว่าครึ่ง race เลย แต่ท้ายที่สุดก็ไต่ขึ้นมาจบการแข่งขันใน อันดับที่ สิบเอ็ด ได้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นหนึ่งในใน race ที่ เบียเลสนั้น ค่อนข้างจะผิดหวัง แต่ก็เอานะ ลองดูว่าพอเดินทางไปที่ Portimao เนี่ย นักบิดยามาฮ่าคนอื่นๆ จะสามารถกลับเข้าสู่ฝั่งได้ไหมนะครับ อีกคนหนึ่งที่ขยับผลงานดีขึ้นมาของยามาฮ่านะครับ นั่นก็คือทางด้านของฟรังโกมอร์เดลลี่มอร์บิเดลลี่ออกตัว grid ที่ ห้า แต่ออกสตาร์ทไม่ดีครับ ตกไปที่ สิบเอ็ด แล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมา จบการแข่งขันในอันดับที่ สี่ ได้ ก็ ด้วย character ของแชสซี เอ็ม วัน A-Spec ปี สองพันสิบเก้า เนี่ย มันก็เลยทำให้มอร์บิเดลลี่นั้นเริ่มที่จะกลับมาทำผลงานได้ดี เราเห็นว่า ปัญหาของมอร์บิเดลลี่เนี่ยในการแข่งขันที่กาตาร์นะครับ ปัญหาที่เขาเจอใน race แรกเนี่ย นั่นก็คือ ระบบ เอ่อ holeshot device นะครับอุปกรณ์เนี้ย ที่มันทำงานเชื่อมต่อกับ ระบบช่วงล่างหลังนะครับช่วงล่างหลังเขามันไม่ทำงานไม่คลายตัว แล้วก็มันจะเป็นเฉพาะในช่วงที่อากาศเย็นๆคือตอนที่แข่งกลางคืนแต่แข่งกลางวันนั้นไม่เป็นอะไรนะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยพอเดินทางมาที่ปอร์ติเมารถของมอร์บิเดลลี่นั้นก็ค่อยๆที่จะกลับเข้าสู่ฝั่งได้แล้วนะครับก็ต้องมาติดตามดูว่าเมื่อเดินทางไปสู่ที่สเปนนะครับที่ เคเรสเนี่ย ทางด้านของมอร์บิเดลลี่นั้นจะสามารถทำผลงานได้ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาต พูดคุยกับเพื่อนๆหน่อยนะครับเมื่อกี้ใส่เรื่องของกวาดาโรยาวเลย คุณนำพลนะครับบอกว่าห่วงเรื่องการกินยางของยามาฮ่าครับ เอ่อจริงครับยามาฮ่า แชสซีปีที่แล้วเนี่ยมันแข็งขึ้นเยอะมากนะครับแล้วนักแข่งเองก็ยังไม่รู้วิธีการจัดการ กับ เรื่องของยางเรื่องของการบริหารกับสไตล์การขับขี่ด้วยนะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ย ปีนี้หลายๆอย่างมันมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับนักบิดก็พยายามเปลี่ยนสไตล์การขับขี่ด้วยและ การได้ตัวของคาร์ลครัชโลมาช่วยในการทดสอบนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีการทดสอบที่ เคเรสไปนะครับระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานะครับนักบิดจากทุกทีมแหละก็เป็นนักทีมนักบิดทดสอบเนี่ยก็ลงทำการทดสอบด้วยทั้งเปโรซ่านะครับทั้งคาร์ลครัชโลและก็มีการปรากฏตัวของอันเดียโดวิซิโอโซด้วยซึ่งแน่นอนว่าผมเชื่อนะว่าการปรากฏตัวของโดวิซิโอโซน่าจะทำให้บางจุดนะครับบางจุดของอาปิเลียที่ตอนนี้มันดีขึ้นจากปีที่แล้วมากก็จะช่วยให้อเล็กเอสปาการโรนั้นหาอะไรได้เจอมากขึ้นแถมสนามที่พวกเขาไปทดสอบก็คือที่เคเรสด้วยนะครับ สนามต่อไปก็แข่งที่เคเรสอีกสองสัปดาห์ดังนั้นเนี่ย ทุกทีมจะเริ่มมีข้อมูลต่างๆที่จะได้อัปเกรดรถกันละนะครับการอัปเกรดรถครั้งแรกผมเชื่อว่าหลายๆทีมก็จะเริ่มเริ่มต้นทำงานกันที่เคเรสนี่แหละ และยามาฮ่านะครับของมาริก เบียเลส ที่ตัวเขาเองพูดก่อนหน้านี้นะครับว่ามีหลายๆอย่างที่ ตัวเขาเองไม่ต้องทดลองเองนะครับคือ คาร์ลครัชโลบอกว่าชิ้นส่วนไหนดีอุปกรณ์ไหนดีเอามาใส่รถได้แล้วดีหมด ลักษณะการขี่กับสไตล์การขี่ fitting รถเหมือนกันเมื่อเดินทางเข้าสู่เฮเรสเนี่ย การลงทดสอบรถ เอ็ม วัน โดยคาร์ลครัชโลก็จะเป็นประโยชน์นะครับต่อนักบิดที่ชื่อมาริกเบียเลสมากที่สุดสำหรับยามาฮ่าก็ต้องจับตาดูนะว่าเบียเลสจะอาศัยความได้เปรียบนี้นะครับในการทำงานแล้วก็ชิง โอกาสในการทำผลงานที่ดีได้ไหมครับที่เฮเรส
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.